And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ เรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 แชมเปี้ยนลีกหรือ BCL กันต่อนะครับขณะนี้เนี่ยฟุตบอลลีกแต่ละลีกเนี่ยก็จะเริ่มกลับมาเตะแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น BCL เราก็เหมือนกันนะครับ มาชมบรรยากาศในรอบคัดเลือกซีซั่น 125 ครับฟูลทีมสโมสรปัจจุบันครับเป็นการพบกันระหว่าง Wolverhampton Wanderers นะครับเล่นโดยคุณฟลุกครับพบกับ Manchester United ครับเล่นโดยคุณคิวไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมฟลุ๊คมาจากคลับ BSC ครับ ฝากเชียร์ด้วยครับ
สวัสดีครับ คิวนะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
นานๆเราจะได้เห็น full team วูฟนะครับฝั่งของคุณฟลุกเนี่ยลงแข่ง BCL มา 3 ครั้งนะฮะล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งได้รองแชมป์ซีซั่นที่ 120 full team ชาติไปนะครับส่วนฝั่งคุณคิวนะครับนี่เป็นการลงแข่ง BCL ครั้งแรกเลยนะครับเรามาดู line up กันนะครับฝั่ง Wolverhampton ของคุณฟลุกนะครับใช้ 4-3-3 กับสไตล์ Quick Counter ครับประตูเป็นโจเซ่ซาครับคู่เซนเตอร์นาธานคอลลินยืนคู่กับแม็กซ์คิวแมนนะครับแบ็กซ้ายจอห์นนี่กัสโตแบ็กขวาเนลสันเซเมโดครับมิดฟิลด์ตัวรับลูเบนเนเวสนะครับมิดฟิลด์ตัวกลาง2คนนะครับก็เป็นมาทิอุสนูเนสกับเจ้ามูตุนโยนะครับปีกด้านซ้ายเปโดเนโตครับด้านขวาอดามาเตาเล่ครับหน้าเป้าใช้เป็นกอนซาโลเกเดสนะครับผมนี่ซีซั่นนี้ต้องใช้เป็นนักเตะ standard player เท่านั้นนะครับผม featured player trending อะไรใช้ไม่ได้นะครับส่วนฝั่งฟูลแมนยูของคุณคิวนะครับนอกจากนักเตะที่เป็นปัจจุบันแล้วเนี่ยโค้ชก็ใช้ <laughs> เทนฮากด้วยนะครับ 4-1-2-3 กับสไตล์ possession game นะครับผู้รักษาประตูเป็นดาบิด DKR ครับคู่เซนเตอร์ลาเฟวาลานกับวิกเตอร์เดนเลฟนะครับแบ็กซ้ายลุคชอแบ็กขวาเดโกดาโลมิดฟิลด์ตัวรับคาเซมิโลครับตัวกลางตัวรุก2คนนะครับคริสเตียนเอริกเซนกับบรูโน่เฟร์นันเดสปีกด้านซ้ายจาดอนซานโชครับด้านขวาแอนโทนีนะครับหน้าเป้าใช้เป็นมาคัสแรดฟอร์ดนะครับรอบนี้เป็นรอบคัดเลือกนะครับแข่ง2นัดเย่าเยือนนะฮะนับ ประตูได้เสีย
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening.
กันนะครับใครชนะเข้าสู่รอบถัดไปใคร แพ้ตกมาสายล่างนะครับเอาละครับพรีเมียร์ลีกก็จะเริ่ม
Conditions absolutely
ต้นแล้วนะครับช่วงนี้ก็จะเข้าสู่
beautiful in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
Boxing Day แล้วนะครับ เตะกันรัวๆเลยนะครับเกมเริ่มครับทาง ฝั่งของวูฟ
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
คุณฟุกเขี่ยก่อนนะครับบุกจาก ซ้ายไปขวามากับชุดเสื้อเหลือง นะครับส่วน
It surely must be.
ฝั่ง แมนยูของคุณคิวนะครับบุกจากขวาไปซ้ายนะครับมากับชุดเสื้อแดงนะครับมาถึงก็บอลออก
And this must be amongst the favoured arenas of supporters all over the world.
ข้างเลยปีกจับบอลไม่อยู่ คุณคิวนี่ บอกว่าติดตามรับชม
It really does have a very special feel to it.
BCL มาหลายปีแล้วนะครับแต่ ไม่กล้าลงแข่งนี่เป็นการลงแข่งครั้งแรกเลยนะครับเอาตัวจริง เป็นแฮร์รี่แม็กควายนะ
And as you can see, we've already started here.
ครับ เมื่อกี้เนี่ยเห็นเป็นลินเดเลิฟนะลงจริงเป็นแฮร์รี่แม็กควายยืนคู่กับลาเฟียวาลานนะ ครับ
Good work on the right flank here.
แอนโทนีครับ กระชากฝั่งขวาแล้วโดนกระแทกลูกนี้อ้าวไม่ฟาวไปต่อสิจ้ารอ
And he skips past his man.
อะไร กระชากไปต่อครับแอนโท นีใช้ความเร็วแบบนี้แล้วยิงเองแล้วกัน
He is through here. It's a loose ball.
ติดเซฟ วิ่งกระชากมาดื้อๆนะครับแต่เกือบจะได้ประตูเหมือนกันนะครับโอ้ โหแล้วมาทางขวาได้เลยนะครับคุณฟุกเปโดเนโต้เนโต้
Now looking to orchestrate a counter. Pedro Neto making good progress on the right-hand side.
มาดวลกับลุกชอครับเนโต้กระชากผ่านลุกชอไปได้ครับเอาละฮะต่างคนต่างมีความเร็วครับเน
He's got away.
โต้ไปเองโอ้โห
There's a good bit of goal to it.
สวนคืนลูกนี้โอ้ยซ้ำเลยสิครับโอ้โห
Trying to shot!
อ๋อเหมือนเดจาวูเลยครับ คนละรอบ แอนโทนีแล้วมา
De Gea reacted well to the initial effort, but couldn't get it right out of the danger area.
เป็นเปโดเน โต้นะปีก ขวาเหมือนกันเลยนะครับ แต่คนซ้ำ ลูกนี้ เป็นดานิเอล
Look, that's one of the first things you learn, whether you're a striker or not.
โพเดนส์หรือเปล่าครับ เห็นแวบๆนะฮะ คือต้องบอกว่าแลกกันคนละหมัดนะครับ
Just anticipate a goalkeeping pattern or spillage, and sometimes you'll get lucky.
ปีก ขวาออกหมัด นะฮะ ปีก ขวาของ
It'll come your way.
คุณคิวเนี่ยเป็นแอนโทนียิงไปติดเซฟนะฮะ แต่ปีกขวาของคุณฟุกยิงก็ติดเซฟเหมือนกันแต่ว่ามันไปเข้าทางตัวซ้ำนะครับ
After 10 minutes, number 10.
แล้วประตูแรกมาแล้วนะครับแมตช์นี้1-0นะครับผมนี่ฮะเป็น ดานิเอลโพเดนส์นะ
Well, that has certainly made things interesting.
ครับผม ยิงซ้ำดาบ 2 เข้าประตูไปวูฟแฮม ตันวันเดอร์ครับ
He's looking for the runner here.
ออกขึ้นนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคู่นี้ดูท่าทางจะใช้ความเร็วของปีกเลยครับโอ้ฝั่งแอนโทนีนี่ก็ร่างใหม่นี่ค่าพลังสูงกว่าร่างเก่านะครับแอนโทนีนะหลังจากที่ย้ายมาแมนยูนะเกมอัปเดตให้นะครับค่าพลังนี่ทิดจ้าดเหลือเกินบางคนบอกว่าอยากจะให้รีวิวนะฮะคุณฟลุกมาทางขวาครับเปโดเนโตเนลสันเซเมโด
Pedro Neto. And they've got a throw.
โอ้ออกไปแล้วครับ อย่างที่เรารู้กันนะครับนักเตะวูฟเนี่ยคือโปรตุเกสเพียบฮะบางนัดนี่
It's a poor throw that, picked off with relative ease.
คือ full team โปรตุเกสเลยนะ <laughs> วาลานดักได้ครับบูโน่ฟ r นันเดสไปตรงกลางครับ
Rashford.
แรดฟอร์ดออกริมเส้นฝั่ง ขวานู่นเลยฮะรออยู่ริมเส้นครับแอนโทนีไปดวลกับจอห์นนี่กัสโตครับเอากระชากมาไม่ได้ดูข้างในครับคุณคิวเข้า2อ้าวฟาวครับแต่เป็นจังหวะได้เปรียบของคุณฟลุกครับยัดมาที่ลาอูคิมิเนสครับย้อนมาที่นูเนสเบิร์นลูกนี้ดาวลงหุบเข้ามาช่วยแหมช่วยแม็ก
Out to the right. Daniel Podence. Passing is crisp and sharp. Diogo Dalot gets the better of his opponent and gets the ball.
ควายได้สวยครับแต่ว่าเปโดเน โตล้มตัวดักบอลได้เล่นลูกหลังครับนูเนสย้อนมาที่เนโต
Pedro Neto.
ก็
And through to the goalkeeper.
ลึกเข้ามือของดาบิด DKR line up ของฝั่งวูฟเนี่ยบางตัวอาจจะไม่ตรงจากกราฟิกตอนแรกนะครับอย่างลาอูคิมิเนสก็ลงเป็นตัวจริงนะครับ เจ้ามูตินโญ่
And it's João Moutinho.
ของครับที่มาเทสนูเนส
Matheus Nunes.
นูเนสเล่นกับมูตินโญ่
João Moutinho. Oh, what a ball!
คืนมาที่นู เนสแล้วยิงเองแล้วกันติดน่องของวารานนะครับเคลียร์ออกมาคาเซมิโร่เอาละครับคุณคิวจะตั้งตัวโตกลับบ้าง
Antony.
นะครับแต่เล่นเป็น
Well, I wouldn't quite advise they should resort to risk-taking at this stage.
สไตล์ position game นะครับฝั่งของคุณคิว แอนโทนีตวัดเล่น
There's plenty of time left yet.
one-two กับแรดฟอร์ดแล้วออกมาทางซ้ายครับอิลิกเซนย้อนลูกหลังมาซาน
Eriksen.
โชเบิร์นตรงนี้เอาบอลไปถึงแรดฟอร์ดตวัดย้อน
Nice little ball through. He's gone backward here.
มาซานโชจะหุบเข้าในก็ไปติด นูเนสนะครับขโมยบอลมาได้แล้ว stunning ออกไปขวาสุดเลยนะครับผมโพเดนส์
Excellent challenge there, uncompromising. And here's the chance to counter.
เบิร์นมาคิเม เนสคิเมเนส กระชากมาข้างในติดวารานจิ้มมาข้างหน้าแรดฟอร์ดครับแอนโทนี
Antony.
เป็นมูตินโญ่นะครับขโมยกลับไปได้ครับ
Daniel Podence.
บอลไปทางซ้ายครับดานิเอลโพเดนส์มาข้างในรูเบนเนเวสเนเวสปั่นก้อยมาที่โพเดนส์ซ้าย
Ruben Neves.
สุดครับเติมมาแล้วครับจอ
Good spot, he's seen the run.
ห์นนี่กัสโตแต่ ว่าบอล
Oh, he'd have done well to reach that.
แรงครับออกข้างไป จอห์นนี่กัสโตออโต้นะครับ เป็นลูกทุ่มของแมนยู มีหยุดเกมนะครับ season full team สโมสรปัจจุบันเนี่ยจะต้องใช้เป็นนักเตะ standard player เท่านั้นนะ นักเตะธรรมดาเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถใช้ตัว feature ตัว trending ตัวไฮไลท์ตัว Legendary Epic อะไรไม่ได้นะครับผม นี่แหละครับ วัตถุประสงค์เพื่อเราจะได้เห็นทีมเล็กๆ แบบนี้บ้างนะครับ ไม่งั้นก็มีแต่คนใช้ทีมดังๆ ทีมใหญ่ๆเลย ครับ
Chooses to go cross-field.
เราได้เห็น full Wolverhampton Wanderers แล้วนะครับ
And it's Rashford.
ถ้าเป็นนักเตะการ์ดพิเศษเนี่ยก็ไปเล่น season full color ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะปิดกั้นซะทีเดียวนะครับซานโชกระชาก
Sancho, he's left his man.
เข้าไปแล้วยิง
He's got the shot away!
เข้าหน้าต่าง ใช้ความเร็วของปีกทั้ง
A potential goal of the season contender,
สองข้างนะครับฟังคุณคิวพยายามที่จะ
if
หัก เหลี่ยมเข้าไปข้างในนะ
He's the one player you want on the ball running at defences,
ครับแต่ก็ยังไม่ได้ ปาด ส่งเข้าไปให้กับกองหน้าเขาฮอตนะ
and that's precisely why.
ครับเป็นจังหวะใช้ปีกทั้งสองฝั่งเลยนะครับทั้งขวาทั้งซ้าย นักเตะการ์ดพิเศษอย่างพวก trending อะไรพวกนี้นะครับก็สามารถใช้ในซีซั่น Full Color สโมสรนะครับซึ่งเราก็เพิ่งเปิดรับสมัครไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะฮะ BCL รับสมัครทุกๆวันเสาร์บ่าย3โมงนะฮะ บนหน้าเพจ bomzaghi4 นะครับผม เนลสันเซเมโดครับ สกอร์ยัง1-0นะฮะตอนนี้กำลังจะครบ45นาทีนะฮะครบแล้วนะครับอาจารย์ไม่ ทดเลย
And that'll be the final action of the first half.
จบไปเลย 45 นาทีแรกนะครับ Wolverhampton Wanderers ครับผม
Well, there we are. Off they go for half-time.
ขึ้นนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
The breakthrough did indeed come in the first half,
ครับจาก ลูกซ้ำ ของดานิเอลโพเดนส์นะครับ ผมตั้งแต่ช่วง
but there has only been that one goal.
ต้นเกมนะครับ
It is very, very tight.
เอาละครับ คลิปนี้เป็นการแข่งขัน ในรอบคัดเลือก
That's the first half. Well, they definitely won't be happy with that half.
นะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้ เห็นบรรยากาศของผู้เข้าแข่งขันบางท่านที่
They seem to lack a bit of desire, especially going forward.
เป็นหน้าใหม่บ้างนะครับสลับ
It wouldn't surprise me to see a change or two.
กันไปนะครับอย่างเช่นคุณคิวนะฮะบอกว่า ดูชม BCL มานานแล้วนะครับไม่กล้าลงแข่งนี่นะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างที่เราจะได้เห็นบรรยากาศลักษณะแบบนี้นะครับปกติก็จะลงคลิปรอบรองชนะเลิศให้รับชมกันนะฮะมาดูรอบคัดเลือกกันบ้างนะครับ อ่ะ มาชมเกมในครึ่งหลังนะครับอีก45นาทีนะฮะสลับฝั่งกันนะครับ
And the action is back underway.
ยังไม่มีการเปลี่ยนตัวสำรองครับมาถึงก็งานให้กับแรดฟอร์ดเลยครับจับบอลลงสวยครับแรดฟอร์ดไปแล้วยิงโอ้โห
So, 45 minutes to turn it round.
ยิงว้าวอะไป โดนคิวแมนล้วงบอลออกไปก่อนนะครับผมแล้วบอลมาถึงมูตินโญ่ครับ
And he's heaved it away.
จี้ไปข้างในดึงแต่ออก
Some terrific running on the ball there.
มาทางซ้ายครับและนี่โพเดนส์แล้ว
Those efforts are not going unappreciated.
ดาโล กระแทกไม่อยู่ครับโพเดนส์ยิงลูกเดียว
Shapes to shoot!
เหลือจะเชื่อครับ
Oh, taken with style!
ต้องชม ตั้งแต่มูตินโญ่นะครับคือหลอกเหมือนจะหลอกว่าดึงมาข้างในนะครับ
Two to the good!
ทำให้ ดาโลเนี่ยวิ่งตามมาข้างในด้วยนะครับแล้วจ่ายกับดานิเอลโพเดนส์
They have breathing space! The lightness of step, the sharpness of movement, the certainty of finish.
ดูดา โลนะครับวิ่งตามมาข้างในพอหักไปทางซ้ายนะครับ กระชากมาตรง นี้เหลี่ยมดา
Yeah, and having the thrust to get there is one thing, having the composure to score
โลกระแทกไม่ อยู่ด้วยนะครับ นี่ฮะตัดเข้ามาข้างในวา ลานก็ไม่ทันครับยิงผ่านจักร
is another. After 50 minutes is...
แลของ
And yes, it's him
<laughs> ดาบิด เดเกอา
again!
ประตูที่2ครับ Wolverhampton Wanderers ขึ้นนำแมนยูอีก1ลูกเลยครับจากคน
So that's two now without reply.
เดิมครับดานิเอลโพเดนส์ โอ้ เกือบจะได้แล้ว
That second goal has such a polarising effect on prospective moods.
เสียไปเลยนะครับเนี่ยลูกคล้ายๆกันเลยกับ แรดฟอร์ดจังหวะเขี่ย
I mean, one team are under more pressure now to get the next goal, and the other will fancy their chances of turning two into three.
นะครับเมื่อกี้นี้ ได้ยิงแล้ว ยิงโดนล้วงบอล ขโมยไปก่อนนะครับโดน สวนแล้วตุ้มหนึ่งหายไปเลยนะฮะ 2-0 ครับวูฟแฮมตัน แล้วมาอีกแล้วครับ
Raul.
ลาอูกิเมเน
And that could set him on his way.
สไหล ตรงนี้นูเนส
That's an excellent interception.
วาลานดักได้ดีนี่นู เนสนะไม่ใช่นูเยสของลิเวอร์พูลนะคนละคน
Well, there's the clearance.
<laughs> คาเซมิโร่ ข้างหน้ามีแรดฟอร์ดแล้วติดรูเบนเนเวสครับ
Matheus Nunes.
มาทิสนูเนสวนกลับมา อีลิกเซน
Oh, he's defended very well against those tricky feet.
ขโมยแล้วครับเอาแล้ว ครับทางซ้าย ซานโชขอแล้วครับซาน โชไปแล้วครับแบ็คขวาหลุดไปนะครับซาน
Interesting ball. Sancho
โช
gets away from his opponents.
จีดเข้าไปจีด เข้าไปข้างในซานโชหักมาแรดฟอร์ด
He's in acres of space here. The attendance for this match was 71,550.
1-2เอาแล้วครับตีตื้นมาได้จากมาคัสแรดฟอร์ดสักที มีเถียงกัน
Well, we've seen the hunger to win it back and the focus to make it count.
เลย ครับโอ้โหทำไม คุณขึ้นมาทำไมขึ้นทำไมไม่ ลง
And
ผู้เล่นของวูฟที่เถียงกันแล้วนะครับหลุดตำแหน่งไปฮะแบ็คขวาของวูฟนี่เป็นเนลสันเซเมโดนะฮะจังหวะที่ขึ้นไปพอดีนะครับแล้วโดนอีริกเซนขโมยมาโดนสวนมาให้ซานโชนี่หลุดเลยนะฮะ ซานโชมีแบ็คขวามาอยู่นี่มีเวลาตัดเข้ามาข้างในเลยนะครับ รูเบนเนเวสเซนเตอร์อะไรก็มาสกัดไม่ทันแล้วนะครับ นี่ถ้ายิงเองอาจจะติดนะครับนี่ตัดสินใจจ่ายกับแรดฟอร์ดนะครับ เอานะครับได้คืนมา1ลูกครับ มีกดหยุดเกมแล้วนะครับรอบคัดเลือกเนี่ยแข่ง2นัดนะครับเวลาในเกมเราไม่ได้เปลี่ยนเวลาก็จะเป็น6นาทีนะฮะคือไม่เหมือนกับรอบรองชนะเลิศที่แข่งนัดเดียวรอบรองชนะเลิศแข่งนัดเดียวเนี่ยจะตั้งเวลา8นาทีนะครับเพื่อให้มีโอกาสได้แก้เกมกันบ้างนะครับ แต่นี่คือแข่ง2นัดนะครับ6นาทีอาจจะไปไวนิดนึงเหมือนกับเราเล่นอีเวนต์เล่น ranking ต่างๆนี่เลยครับ มีเปลี่ยนตัวเลยครับลา อูกิเมสถอด
Both sides then taking this chance to turn to their benches.
ออกไปนะครับฮวังฮีชานลงมา ครับโอ้โหเอาละอาวังฮี ชานครับสัมผัสแรกก็
We have got ourselves a game here.
จ่ายไปพลาดครับดาโลย้อน
Well, it's important they didn't get ahead of themselves and lose their discipline.
ไป วาราน แมนยู
This game plan could near well reward them with an equaliser.
ส่งส กอตแม็กโทมิ เน่นะครับลงมาแทนคริสเตียนอีริกเซนนะครับ อาจจะมีปัญหาเรื่อง stamina นะครับอีริกเซน เอาละครับแมนยูลำเลียงบอลขึ้นมาทางขวาครับแอนโทนีจ่ายพลาดครับไปเข้าทางมูรินโญ่ รูเบนเนเวสครับย้อนมาโคลินส์ ไป ขวา
Oh, he's going to be disappointed with that.
เปโนเดโต ไม่ถึงฮะลุกชอขโมยได้แล้ว ไหลช่องนี้สวยครับซานโชมาแล้ว
Lovely ball into space. Well, it's a move of great promise, but will it really prove productive?
ซานโชมาดวลกับคอลลิ นส์ครับซาน โชเอายังไงดีโยกสวยโอ้โหลอดขามาหรือเปล่าไม่รู้ซานโชยิงนี่ติดบล็อกกัน
Oh, and that is really good tenacity.
มา แตะลอดขาแม่ได้ดูหรือเปล่าครับไม่แน่ใจลอดขาโอ้โหไม่รอดครับเหลื่อมมานิดนึงผ่านแบ็คขวานะทานคอลลินส์มาได้นะครับแต่เป็น แม็กซ์คิวแมนนะครับมาบล็อกจังหวะสุดท้ายได้ครับเห็นลูกเตะมุมของแมนยูครับก่อนอื่นต้องขอประตูตีเสมอก่อนนะฮะบูเนอร์แฟร์นันเดสครับเปิดเข้าไปข้างในแล้ว
And he just whacks it away.
ขี่ออกมาได้ครับแถว2 มีแม็กโทมิเน่ครับกด ลูกนี้
He's going for goal! My word, that is quite something!
ตูมเข้า ให้ครับ นี่บางคนอาจจะไม่เห็นนะเปลี่ยนตัวลงมาตรง
Smooth as it gets!
ไหนนะครับผมเหมือนจะไม่ค่อยได้บอลเลยนะฮะหลังจากที่ลงมาแทนอีริเซนนะครับแต่แหมช็อตนี้พักอกแล้วกด stunning ตุ้มๆนี่เถียงกันอีกแล้วครับ
Perhaps deserves a little bit of sympathy here because that's a goalkeeper's nightmare.
โอ้โห นักเตะวู ฟนี่เถียงกันตลอดเลย
It's clear that the keeper was unsighted by his defence, and by the time he picked up the flight of that, it was too late.
โอ้ โหสุดสวย ครับสกอตแม็กทอม ขี่ออกมาครับแล้วเข้าทางมีเวลาที่จะกด
And very quickly, the substitute made his mark.
เต็มๆเลยครับลูก นี้เบียดเสาเข้า ประตูไปฮะโจเซ ซาหมดสิทธิ์ครับ
I think the manager's claiming an assist here.
เอาละครับแมนยู ตีเสมอได้แล้วนะครับจากสกอตแม็กทูมิเน จากแถว2ลูกนี้ลูก stunning shot 2-2ครับกลับมาเท่ากัน รอบนี้แข่ง2นัดนะครับเดี๋ยวมีอีกนัดหนึ่งให้รับชมกันนะครับ
We have ourselves a real game here.
อย่าเพิ่งลุกไปไหนนะ ฮะ
Well, it's been an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable.
มี end credit <laughs> คนละอย่าง ไม่ใช่แล้ว เดลซันเซมิโด
There could be more on the way.
นูเนส ตั้งมาให้กับปูตินโยจะเอาคืนโอ้โหโดนขโมยจากด้านหลังอ้าวแล้วขโมยคืน <laughs> มาครับจอห์นนี่กัสโต
Johnny. Nice bit of skill, and he's away.
ระเบิดลูกนี้โอ้โหหัวที่หมดตั้มเลยครับดาวโลบล็อกลูกนี้ไปครับเป็นลูกเตะมุมฝั่งของคุณฟุกบ้างนะครับ เหลือไม่ถึง15นาทีนะฮะ รูเบเนเวสครับเปิดเข้าไปแอนโทนีเอาอุ้ยคนเล่นโถมมาลูกนี้แล้วเสียบ ฟา
And the whistle has gone for a reckless challenge there.
ว โอ้เอาเซนเตอร์ขึ้น มาเอาใบแดงไปเลยครับ
No second thought, a straight red card.
โอ้
Well, there may be some scope to debate over the seriousness of the offence, but none over its repercussions.
แม็กซ์คิวแมนนะ ครับเอาเซนเตอร์ขึ้นมา โขก 2 คนเลยนะครับ ก็เป็น
They'll have to see out the rest of the game with 10 men.
นาธาน คอลลิน ส์นะครับจังหวะ take ขึ้นสู้กับแอนโทนีไม่ได้นะครับ แล้วบอลไปเข้าทางเหมือนจะเป็นแม็กควายนะครับ โอ้แต่ว่าแม็กซ์คิวแมนเซนเตอร์อีกคนหนึ่งนะครับ เสียบจากด้านหลังน่าจะเป็นการกดยิงธรรมดานะครับ จากลูกเตะมุมเนี่ยนะฮะ โอ้โห จังหวะแบบนี้เป็นใครก็หัวร้อนเลยครับ คือไม่ได้ตั้งใจที่จะเสียบนะ ตั้งใจที่จะหม่งทำประตูนี่นะครับ กดยิงกลายเป็นกดเสียบสไลด์ไปนะครับ ต้องเปลี่ยนแท็กติกแก้เกมนะครับ เพราะว่าเหลือ 10 คนเลยนะครับ ฝั่งของคุณฟุก ฝั่งของคุณคิวก็มีส่งเอาทีนี้มาซิยาวลงมา แทนมาคัสแรดฟอร์ดนะครับ
Substitution on the field. Number 10.
ย้ำอีกทีหนึ่ง นะซีซั่นนี้ไม่สามารถ
We have got changes here from both sides, in fact.
ใช้ตัวพิเศษ ได้นะครับ พวก trending อะไรใช้ไม่ได้นะครับ
Number 27.
ต้องเป็นตัว standard เท่านั้นนะครับ แล้วก็เป็น ทีมชุดปัจจุบันเท่านั้นนะครับ
Coming on the field.
เหลือประมาณสัก
Number 14.
10 นาทีฮะเสมอกัน
Over to the left.
2-2 แต่ตัวผู้เล่นของแมนยูมากกว่าครับซานโชใช้ความเร็ว
Number 37. He's found a way through. Number 7.
หนีเนลสันซิมิโดได้ครับซานโชไปเอง
Room for a shot. Substitutions taking place.
นี่เซนเตอร์สำรอง ลงมานะครับ
Well, they deserve an awful lot of credit for their commitment to the cause, but it's a goal credit that would be most welcome now.
มอสเก ล่านะครับลงมาต้อง ยืนเป็นเซนเตอร์ เลยครับจะเอาตัว อื่นมาเล่นเป็นเซนเตอร์ก็ไม่ได้ฮะช่วงนาทีเป็นนาทีตายช่วงท้ายเกมนะครับอันตรายกัสโตไหลมาตรงนี้ ครับฮวังฮีชานหายไปนานครับมาแล้วมาแล้วจี้เข้าไป
Now it's Hwang Hee-chan. He's shifting through the gears here.
ข้างใน ฮวังฮีชานหูแม็กควาย
In comes the corner.
<laughs> ดับเครื่องชนเลยครับ ไม่ฟาวเลยวิ่งมาชนได้ดื้อเลย โอ้เป็นลูกเตะมุม ของวูฟครับ
Have their second corner now.
รูเบนเนเวสครับเปิดเข้าไปแล้ววาลานขี้ออกมาโอ้โหไม่มีใครอยู่ตรงนี้มี
You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late, late steal here.
มาซิยาวครับเก็บ บอลได้มา ซิยาว งัดไป นู่นฮะทางซ้ายครับซานโช แบ็คขวาหลุดเซนเตอร์มอสเควาครับดักอยู่ซานโชไปไม่ได้เหลี่ยมไม่มีลุกชอก็ไม่วิ่งไปสักทีฮะให้มาที่มาซิยาวเบิ้ลขึ้นซาน โชไม่ถึงอะ
No, the ball needed to be better there.
มูตินโยมาซ้อนแล้วนะครับผม
It's a wasted chance.
จังหวะสวนไม่ได้ครับตัว
There will be 5 minutes sides
possession เกมนะครับ
might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling.
บูโน่ฟาร์นันเดส โดนคาสโตครับ ขโมยมาได้ทด 5 นาทีเลยทีเดียวเชียวนะครับผมไปแล้วครับคาเซมิโร่ชี้เพื่อนใหญ่เลยครับให้ประกบตำแหน่งหน่อยนึงฮะ <laughs> ข้างในครับอาดามาตาเล่ลงมาแล้วนะครับบูดินโยเบิร์โลกเนโอ้
Adama Traore shifted upfield.
มี
Bit of a communication breakdown there, it seems.
บูบาคา ตาเล่ลงมานะมีตาเล่2คนเลยนะครับตอนนี้ double ตาเล่ บอลออกไปครับทดจะครบแล้วแต่ว่าไปทุ่มให้เขาเฉยเลยฮะลูกชอเป็นโอกาสของวูฟอ้าวจานเป่าจบเลยครับ
Nelson Semedo.
90 นาทีครับนัด
And that's it.
แรก
Passion and panache and perseverance, and in the end, parity.
วูฟแฮมตันวอนเดอร์เลอร์ของ คุณฟุก 2นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของคุณคิว2นะครับเสมอกันไป2-2นะครับยังไม่จบฮะอย่าเพิ่งนับศพใครนะครับผมก็ต้องต่อที่นัดที่2นะครับอย่างที่บอกไปนะฮะรอบคัดเลือกเนี่ยแข่งกัน2นัดเย่าเยือนนะครับ
A really
2-2 เจ้ากันไปนะครับมาดูนัดที่2นะน่าจะต้องรู้ฝีไม้ลายมือกันเป็นอย่างดีแล้วนะครับดูสิว่าจะมีแก้เกมยังไงบ้างหรือเปล่านะฮะจริงๆเนี่ย
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening.
แม็กซ์ คิวแมนที่โดนใบแดงจะต้อง โดนแบนนะ
Conditions absolutely beautiful
<laughs> แต่นี่คือเราไม่ได้ไป ต้องตั้งกฎอะไรขนาดนั้น
in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
นะครับมันไม่มีใครไปดูแล ได้ขนาดนั้นไปเช็คได้ขนาดนั้นนะครับว่านักเตะคนไหน โดนใบเหลืองใบแดง
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
ไปนับอะไรกี่ใบอ้าว มาใช้มุกเดิมได้ผลแล้วครับคุณ คิวแรดฟอร์ดโอ้โห
It surely must be.
ใช้จังหวะเคลียร์แล้วชิปให้กับแรดฟอร์ดนี่เกือบจะได้3 ครั้งแล้วนะครับ
Certainly this is a very, very impressive venue.
แต่คุณฟุกก็ป้องกัน ได้ทั้งหมดนะครับ
Quite a sight to behold.
มาทางซ้ายครับวูฟ เปโดเนโตเนโตโอ้โหโยกคลองทีเดียวครับบอลฉลับเข้าทางกัสโตไปข้างใน
Things have got underway here pretty promptly.
ครับมูตินโญ่โอ้บูโน่เฟรนันเดสขโมยมาได้ครับตวัดไปแรดฟอร์ด
Who do you think this turns on, Jim?
ให้ ที่อิลิกเซนจะคืนโดนนู เนสครับขโมยมาได้
David De Gea,
ไปทางขวาตัวนี้โพเดน
simply because of the remarkable strides he's made to earn the worldwide respect that now exists.
ส์ แมตช์นี้ยืนทางขวานะครับแมตช์ที่แล้วยืนฝั่งซ้ายนะครับ อิลิกเซน
From an insecure, hesitant spell, he's grown into a supremely confident and assured character.
สั้นครับบูโน่ เฟรนันเดสเชื่อม เกมกัน แรดฟอร์ดออก มาทางขวา ครับแอนโท นีจับ บอลยาวไปนิดนึงฮะ
Yeah, I'd have picked him too.
ตัวนี้ ก็เด่นทีเดียวนะ
No doubt the fans feel much the same way.
ตอนนี้กัสโตออโต้ครับไปแล้วครับ กัสโต ไปข้างในครับมูตินโญ่เบิร์นไปที่เดียโก้คอสตานะครับ แมตช์นี้เป็นเดียโก้คอสตานะครับนูเนส
Matheus Nunes.
สั้นๆพอเดนส์ตวัด
This is promising.
จะจ่ายหรือยิงไม่แน่ใจฮะแต่ติดวารานครับแล้วแมนยูมาสวนตรง
Eriksen.
นี้บอลไม่ถึงซานโชลูเบเนเวสครับยังห้อยอยู่
Oh, nicely intercepted.
ให้มาจังหวะเดียวมูตินโญ่โดนคาเซมิโร่กระแทกไปลูกนี้เอาบอลไปได้ครับ
And it's João Moutinho. Bruno Fernandes.
ดาโลบูโน่ไปที่อีลิกเซนเบิร์นที่คาเซมิโร่สวยฮะบอลจังหวะเดียวของคุณ
Casemiro. A real chance to break.
คิวมาแล้วครับบูโน่ฟาร์นันเดสออกริมเส้นฝั่งขวาครับแอนโทนีสตั๊ดแดง
That's very neat.
turn ลูกนี้สวยทีเดียวครับ แล้วยิงเลย
Got a shot away.
นี่ลูกเก่งของแอนโทนีนะแต่ว่า
Well, the finish certainly didn't match the build-up.
เหลี่ยมมันไกล ไปนะครับเข้ามือ
It's easy to say it, but difficult to stop it when runs in behind are being made like that.
ของโจเซ่ซาครับ กว้างมาฮะโพเดนส์หม่งชงมา ข้างในเน เวสเบิร์นตรงนี้ลุกชอยังอ่านอยู่นะครับไม่
Well, the runner's been sold a little bit short there.
ให้วิ่งหลุดได้ง่ายๆ เอาแล้วจ่ายไปวารานหลุดสิครับ
Ah, quality deserted them when they really needed it.
แบบนั้นมาเผลอตัวไปหรือเปล่าครับเอาวารานวิ่งขึ้นหน้าไปแล้วเหลือแม็กควายคนเดียวขาหลังแม็กควายไม่อยู่วารานเสียบมา
He is through here.
เกือบ พลาดไปเลยครับ
And for a moment, time stood still.
อาจจะเผลอไปหน่อยครับ คุณคิว ใช้เซนเตอร์กดแล้ววิ่งนำทางไปนะอิลิกเซนเบิร์นมาครับบูโน่
Rashford,
แรดฟอร์ดออกขวาครับ
played out towards the right wing.
แอ นโทนีมาโดนกับกัสโตอีกครั้งหนึ่งครับแอนโทนีจะ
Can he get away here?
ยาวๆมา turn อีกหนึ่งรอบแล้วไปซ้ายแล้วมาแตะกินเหลี่ยมยิงไม่ได้ครับอิลิกเซนยิงลูกนี้ติดนูเบส
Eriksen.
เนเวสครับ
It's run loose here.
คาเซมิโร่เก็บได้ยังได้อยู่ครับคุณคิวจิ้มสั้นๆเนเวสสกัดนิดนึงแล้วบอลเข้าทางโพเดนส์
That's been intercepted.
ครับเดียโก้คอสตามาที่ลูเบเนเวส
Defenders on the back foot. Now it's Pedro Neto.
มาซ้ายสุดครับไปโดเนโตเนโตมาดวลกับวารานครับดาโลหายไปไหนแต่อ้อมวารานได้แล้ว
He's found a way through.
เนโตไปต่อยิงแล้วเนี่ยโอ้โห
He's beaten. He's away! And he's done it!
เนื้อจุดๆดาโลหลุดตำแหน่งไปนะครับแล้วต้อง
The lightness of step, the sharpness of movement, the certainty of finish.
เป็นวารานครับโดนเตะ อ้อมตัวเลยนะครับแล้วโอ้โห
Yeah, and having the thrust to get there is one thing, having the composure to score is another.
นี่จะมา แก้ตัวก็ไม่ทันแล้ว ครับดาโลมาจาก ด้านหลัง โอ้โหดูฮะสวยงามสุดๆเลยครับเปโดเนโต ดูทีนึงครับ ดวลกับวารานนะฮะวารานมาเหนียวเหนียวอยู่นะครับแล้วแตะอ้อมหลังมาแล้วดาโลมาอีกตัวนึงก็ไม่ทันแล้วครับ
After 33 minutes is
ยิงด้วยซ้ายลูกนี้
number 20.
1-0ครับคุณฟุกขึ้นนำ อีกครั้งนะต้องบอกว่าอีกครั้งนะครับแมตช์แรกก็ขึ้นนำ 2-0 เลยนะครับ
A 1-0 lead established. And that ought to be the trigger for a really exciting and entertaining game from here on.
คุณคิวก็กลับมาได้ 2-2นะแมตช์นี้จะกลับมาได้ หรือเปล่านะครับ จังหวะเขี่ยนี่โดนดักหมดแล้วนะฮะจังหวะเขี่ยแล้วจะชิปครับแรดฟอร์ดนะครับคุณฟุกนี่รู้ทางหมดแล้วนะฮะ ย้อนมาคิวแมนตวัดมา จากมูรินโญ่ครับมาทางซ้ายครับไปโดเนโตอีกแล้วครับเนโตแม่ดาโลไม่ยอมนะครับ
Pedro Neto.
แม่พลาดไปฮะเมื่อกี้นี้
It is over the line.
ดาโลหลุดตำแหน่งไปนะครับทำให้เล่นง่ายนะครับเปโดเนโต เป็นลูกทุ่มของวูฟครับ หยุดเกมนิดนึง กดหยุดดูเนี่ยดูตำแหน่งนิดนึงนะครับ <laughs> มีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า จอห์นนี่กัสโตครับ คิวแมน
Johnny.
กัสโตตวัดไปข้างในครับดูเบเนเว
Ruben Neves.
สออกไปที่เปโดเนโตเอาไปอยู่ขวาได้ไงไม่รู้ฮะแม็กควาย
Pedro Neto.
ไปทั้งตัวครับ
Pedro Neto was alert to the possibilities, but in the end it's fruitless.
แย่ง บอลกลับคืนมา ได้ แต่เหมือนจะ สลับปีกหรือเปล่าครับฝั่งของคุณฟุกนะฮะนี่ครับดานิเอลโพเดนส์โอมาอยู่
He's shifting through the gears here.
ซ้ายแล้วครับสลับ ปีกเหมือนฟีฟ่าเลยครับวาลานไม่ยอมฮะ แม่ดักได้
Well, the crowd clearly like what they just saw.
เนี่ยเล่น เหมือนฟีฟ่ากดสลับปีกแต่ว่าฟีฟ่านี่คือกดได้
Some real no-nonsense defending.
ระหว่างแข่งเลยไม่ต้องกดหยุดเกมนะครับเอาละฮะซานโช โอกาส สุดท้ายของครึ่งแรกครับมาดวลกับเนลสันซิมิโดซานโชเดี๋ยวมันทัดใส่แล้วซานโชปาโลกน้ำเข้ามือของโจเซ
Tries to thread one through. Sancho!
ซา
Oh, that was no routine save.
ปีกทั้งสองข้างก็อันตรายทั้งสองตัวนะ ครับแมนยู
And it's half-time here.
จบครึ่งแรกนะ
Well, there we are.
ครับก็เป็นฝั่งของคุณฟุกยังขึ้นนำ
Off they go for half-time. The breakthrough did indeed come in the first half,
อยู่ 1-0 นะครับจากเปโดเนโตนะ ครับ
but there has only been that one goal.
ก็ เป็นอีกเกมหนึ่งที่
It is very, very tight.
ตามหลังอีกแล้วนะครับ คุณคิว
It's a dressing room that needs rousing at half-time because
ต้องกด ดูตลอดนะครับว่ามีคู่ต่อสู้มีกดเปลี่ยนแผน กดเปลี่ยนตัวอะไรยังไงหรือเปล่าที่รู้ๆนี่คือ
really been at it so far.
โดนสลับปีกให้งงนิดนึง นะครับ
If the pep talk works, we may see a very different side second half.
ปีกซ้ายปีก ขวาปีกที่เล่นได้ทั้งซ้ายทั้ง ขวานี่คือก็มีประโยชน์แบบนี้นะครับสามารถ
We need to.
ลองเปลี่ยนแนวได้นะครับผมบางคนถนัดเท้าขวาบางคนถนัดเท้าซ้ายเอาไปเล่นปีกอีกข้างหนึ่งก็โยนอีกข้างหนึ่งก็ตัดเข้ามาอะไรแบบนี้นะมันจะ สร้างความปั่นป่วนให้กับคู่ต่อสู้ได้เหมือนกันนะครับ เอาละครับมาชมเกมกันต่ออีก45นาทีครับ สกอร์ก็ยังตามหลังแค่1ลูกนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอ จังหวะเขี่ยของคุณฟุกไม่ถึงเดียโก้คอสตา บอลยังไม่ค่อยถึงคอสตาเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าได้ถึงแล้วคืออันตรายแล้วฮะเป็นตัวที่พักบอลได้สารลุกชอครับโอ้โหนุ่นดูแอนโทนีฮะรออยู่ริมเส้นตรงนู้นครับบอลไปถึงหรือยังดาโลให้แอนโทนีจับบอลเสียเวลานิดนึงฮะมาแล้ว
Passing is crisp and sharp.
ครับวูฟมา 2 คนแอนโทนีใช้ความเร็วแล้ว
Oh, lovely bit of skill.
turn ใส่อีก1 ดอกแล้วไปต่อข้างในหักมาที่บูโน่ฟาร์นันเดสบูโน่จิ้มยัดแรด
He's got away. Bruno Fernandes.
ฟอร์ดพลิกได้เข้าซ้ายยิงลูกนี้ติดบล็อกคอลินส์แล้วซานโชซ้ำตรงนี้มาไม่เข้ากรอบ
This might spell danger. And again! A real chance and a real let-off.
มันไปเข้าเท้าซ้ายนะครับบอลเหมือนจะ
Oh, his instinct was brilliant, but not the finish.
สกรู อ อกหนีประตูนะครับ น่าจะได้แต่แรดฟอร์ดนะครับติดบล็อกกองหลังของวูฟนี่คือช่วยกันดีเหลือเกินนะฮะจังหวะบล็อกจังหวะการเข้าบอลเข้าสกัดพื้นที่สุดท้ายเนี่ย ต้องชมคนบังคับด้วยนะครับฝั่งคุณคิวก็เล่นแอนโทนีได้ผิวทีเดียวครับ โจเชซ่าครับออกมาทางขวาปาริโอเนโต้มงเช็ดไปมาที่นูเนสย้อนไปที่ลูเบเนเวส
Ruben Neves.
เนเวสออกที่จอห์นนี่กัสโต
Strong running down that left flank.
จอห์นนี่กัสโตออ โต้ speed ไปแล้วแหมเพื่อนวิ่งย้อนมา ต้องมาข้างในก่อนดีกว่าครับเอามูตินโญ่ลูเบเนเวสสั้นๆครับมูตินโญ่ยัดไป
And it's João Moutinho. Passes short and sharp.
คอเดียนส์มาที่ดิโก้คอสตาแล้วเปโดเนโต้
Pedro Neto!
ยิงค่อนข้างเบาต้องรีบยิงด้วยนะครับมีลูกชอมากดดันแล้วนะครับ
Oh, great save, real class.
DKR ออกไวๆครับซานโชมงชงมาข้างใน
Well, what can I say? Truly wonderful goalkeeping.
อีริกเซน บูโน่ฟาร์นันเดสโอ้โหจับมาจ้าเอกับมูตินโญ่แล้ว ไหลช่องนี้ได้หลุดเลยครับพอเดนส์โอ้โหเดี๋ยว
Nice little ball through, and he welcomes it in.
เสียเวลาไปนิดนึงฮะต้องยัง ไงโยกตัดเข้ามาเฮ้ยดาโลไม่หลงกลครับดักบอลได้บูโน่ฟาร์นันเดสจิ้มปั๊บ
He's left his man. Diogo Dalot defending his corner stubbornly, stood up very well to his man.
ละครับจะได้ส่วนบ้างหรือเปล่าครับคุณ คิวแอนโทนี หาตัวฝากครับบูโน่ไปไม่ได้ครับเพราะว่าฝั่งของคุณฟุกเนี่ยบังคับแบ็กวิ่งตามไป
And it's Eriksen,
ด้วยแต่มาฝั่งนี้แล้ว
fiddles it through,
หลุดเลยครับซานโช
and he's found a way past.
เอี้ยวตัวเปียงตัวยิงปั่นแล้วก็ไปคุยกับยอดจ้าครับ1-1
Sancho! He scored!
โอ้ ออกทางขวา ไม่ได้นี่ต้องชมเลยนะครับผม
What about that, Jim Beglin?
เปลี่ยนมาทางซ้าย
Well, look, he moves and manufactures in unique fashion.
ตอนแรกจะออกที่แอนโทนี นะครับใครต้องสังเกตด้วยนะ ครับคุณ
This guy is sheer class.
ฟลุกก็บังคับแบ็คไปวิ่งตามแอนโทนีไปนะครับทีนี้คุณคิวก็สังเกตว่าแอนโทนีไม่ได้แล้วเปลี่ยนมาทางซ้ายนะครับเป็นซันโชจังหวะที่หุบเข้ามาพอดีนะครับ เรายิงต้องเอี้ยวเอียงตัวปั่นยิงแบบนี้นะฮะ
After 66 minutes is
แล้วก็เอียงตัวไปคุยกับยอดหญ้านิดนึงครับ
number 25.
ชีวิตจริงตอนนี้ก็ต้องให้กำลังใจแล้วครับซานโชยังไม่พร้อมนะฮะมีปัญหาทางด้านสุขภาพและก็จิตใจด้วยนะครับ เอาละครับกลับมาเท่ากันที่1-1ฮะสกอร์รวมตอนนี้3-3นะครับใครจะเข้าสู่รอบถัดไปนะครับ
And that has added a whole new complexion to the game.
ยังไม่มีกฎหยุดเกมยังไม่มีการเปลี่ยนตัวเพิ่มนะฮะมานิสนู
Yeah, it's a very good contest with two very good sides and with such great individual.
เนสยัดไปที่คอสตา เก็บบอลได้ครับคอสตาซันนิ่งลูกนี้
It's Good stop.
ว่านานๆเงียบๆเป็นตัว
That wasn't easy.
พักบอลเป็นตัวที่
The keeper really dug out his defence then.
ชนกับกองหลัง อยู่นะครับแต่พอได้ยิงลูกนี้ฮะ
A magnificent effort.
ปั๊มกับวาลานะบอลเข้าทางกดลูกนี้ ได้เซฟเหมือนกันนะครับAKR จ้องอยู่แล้วครับบอกว่าผมจ้องอยู่ I see you <laughs> ข้าเห็นเจ้า <laughs> ไม่ใช่อวตารแล้ว <laughs> ลูกเตะมุมครับลูเบนเนเวสเปิดมาแล้วคอลินส์โคกลูกนี้โอ้หน้าหงายแล้วครับแล้วมงซ้ำเอาลูกไม่ทันครับ
No mistake! Again they hit the front.
2-1 ครับ โอ้โห นาธานคอลินส์ครับเอาเซนเตอร์ขึ้นมามงตั้งเซนเตอร์ขึ้นมามงนะครับ
De Gea did well the first time.
ดอกแรกนี่เซฟได้เลยนะครับ แต่หน้าหงายไปแล้วมา
Nothing he could do about the follow-up.
ดอก 2ไม่
Oh, Peter, you can't teach that.
ไหวฮะลุกขึ้นมา ไม่ทันนะ
You either have it or you don't.
บอลไปเข้าทางคอลินส์เหมือนเดิมนะฮะ
His anticipation is on another level to everyone else's.
มง 2 มงเลยนะ ครับ ดูทีนึงครับ
Superb.
ลูเบนเนเวสเปิดไปแล้วคอลินส์โขกลูกนี้แล้วมาเข้าทางคอลินส์โขกอีกควิดอีกทีนึงนะครับมุมแคบไอตัวเฝ้าเสาก็ออกมาข้างนอกแล้วนะครับ
After 70 minutes is number 4.
เรียบร้อยเลยครับขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณฟุกจากนาธานคอลินส์ นี่ดาโลยืนดูบอลอยู่นะครับ <laughs> ตัวเฝ้าเสาแล้วก็นี่ฮะเหมือนไม่มีประโยชน์แต่ตัวเฝ้าเสา <laughs> โอ้เอาละครับขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งดูเดือดขึ้นเรื่อยๆครับเหลือเวลาประมาณ สัก
So we have a breakthrough.
19 นาที18 นาทีนะ ครับ
Now how will things develop from here?
ใช้มุกเดิมครับคุณคิว
It's a good ball played into space.
<laughs> ตอนนี้คุณฟุกรู้ทันหมดนะจังหวะเขี่ยแล้วชิปไป กับแรดฟอร์ดนะครับ
Well, it's good stuff. This is better.
ออกมาทาง ขวาครับเนโต้โดน
They're coming again and again.
ลูกชอจิ้มบอลออกข้างไป
Spot on, Peter.
จะกดหยุดเกมกันหรือเปล่าครับบอลตายเหลือประมาณ10กว่านาที กดหยุดเกมนะครับ เพราะว่าตัว standard นี่ก็อาจจะต้องมีบางตัวที่ stamina มีปัญหาในช่วง late game นะครับ มหาเทพเฟสเฟ่ครับลงมาแล้วนะครับ อีริกเซน ก็ ถึงแม้ว่าจะตั้งเป็นฟิตทุกคนนะครับ BCL เราจะตั้งความฟิตเป็นหัวเขียวหมดนะครับคือฟิตหมดเลยนะครับไม่ต้องสนใจเรื่องฟอร์มในชีวิตจริงนะครับ ส่งมาให้เต็มที่เลยนะครับแต่ก็ stamina ก็
Substitution on the field,
มีปัญหาในช่วงท้ายเกมนะครับอีริกเซน
number 14,
ต้องดูฝั่งวูฟด้วยนะครับ มีเปลี่ยนหรือเปล่าฮะแต่น่าจะเปลี่ยนเหมือนกับแมตช์แรกเอ้าจุก
Christian Eriksen. Coming on the field is
<laughs> จุก ฟรีดักได้คืนครับเน
Well seen. Saw that coming.
number 17,
เวสออกไปที่มูตินโญ่
João Moutinho.
เจ้ามูตินโญ่ไหลมาตรงนี้ฮวังฮีชานลงมาเหมือนกันครับฮวังฮีชานไม่ผ่านดาโล
He's through here. Diogo Dalot cuts Out the pass.
ดาโลเก็บได้แต่ต้องรีบ เปิดเกมลุกนิดนึง
There's a real appetite from them to finally put this game to bed,
นะครับฝั่งของคุณคิว ตามหลังอยู่นะ ถ้าสกอร์นี้แพ้นะฮะ
but
โอ้ปั่นก้อยมาแม่นทีเดียวครับซานโชจับบอลลงสวยครับข้างหน้ามีเนลสันซิมิโดยัดไปที่แรดฟอร์ดยังอยู่นะมาซิยาลงยังไม่ลงมานะครับบูโน่ฟาร์นันเดสเบิ้ลลูกนี้อ้าวแอนโทนีได้โอกาสได้ turn ใส่
will they? Now it's Rashford. Oh, good spread. Look, movement creates more options.
แอนโทนี รอจังหวะอยู่ เปิด
Seeks to shoot.
ได้ยิงไม่รู้ครับหรือว่าแหม่แป๊กหรือยังไงก็ไม่รู้ลั่นยังไงไม่รู้ฮะแหม่เสีย
Tries to get it clear.
บอลไปแล้วครับ
Keep calm and carry on.
แล้วเกมรุกมาเป็น ฝั่งของคุณฟุกเลยครับอาดา
That's the job in a nutshell now.
มาเตาเล่มาแล้วครับตาเล่วิ่งหนีลูกชอได้ข้างหน้ามีแม็กควายอยู่นะครับตาเล่ริมเส้นแล้ว
Gets away from his opponents.
ยิงลูกนี้ครับบังอีชันบอลเป็นแล้วเข้าทางใครเอา บอลลอดขา
And that's left him on the seat of his pants.
เป็นเอาคุกคิกโอ้โหยิงไปเตะหัวเดเกอา ไม่ โดน นะไม่โดนลูกที่
Yeah, it's safe to say that they just need to manage this to secure the win now.
3 ครับ คุณคิวแล้ว turn หน่อยฮะ ก่อนไป ขอโชว์นิดนึงไปขวาสุดครับยืนรอริมเส้นอยู่แล้วครับแอนโทนี speed ไปคิวแมนอยู่ข้างหน้าครับแอนโทนีหักมาลอดคิวแมนแล้วยิงลูกนี้ติดเซฟ
He's found a way through.
แรดฟอร์ ดไม่ได้แล้วทด3นาทีบอลเป็นของใครวารานขึ้นโคกไปเฟสครับมาบูโน่ฟาร์นันเดสมหาเทพเฟส
And he's there to get it away. Bruno Fernandes
เฟ่ ไปที่แรดฟ
looking tidy in possession here.
อร์ดจะคืนเฟสไม่ได้แล้วจบไหม จบเลยครับ
And time is up.
อาจารย์อมนกหวีด
Terrific contest.
เป่าจบเกมครับ
It might easily have tipped either way.
มันก็มาดุเดือดใน
The margins are tiny.
ช่วงท้ายด้วยนะครับ คุกคิกคุกคิบเกือบจะโดนที่ประตูที่3
Just a goal in it. Sadly, that's all it takes.
นะครับฝั่งของแมนยูแต่ก็เคลียร์ออกมา ได้แต่ก็ไม่ได้
So, Jim, how do you reflect on what we've seen?
ประตูตีเสมอนะครับ
Well, the surprise.
สุดท้ายแมตช์ที่2นะครับก็พ่ายแพ้ไปนะครับฝั่งแมนยูของคุณคิวนะครับคุณฟุกเอาชนะแมตช์ที่2ได้2-1นะครับถือว่าเป็นการใช้ทีม Wolverhampton Wanderers ได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวเชียวนะครับสกอร์รวมแมตช์นี้นะครับคุณฟุก4นะครับคุณคิว3นะครับจริงๆ3เนี่ยใครใส่ผิดเนี่ย <laughs> ต้องเป็น4-3นะครับผมผ่านเข้าสู่รอบถัดไปนะครับผมก็เป็นฝั่งของ Wolverhampton Wanderers ของคุณฟุกนะครับผ่านเข้าสู่รอบที่2ไปเจอเรอัลมาดริดของคุณวัดนะครับโอ้โหเจอแมนยูไปเจอมาดริดนะครับส่วนแมนยูของคุณคิวนะครับตกมาสายล่างนะครับก็มาเจอกับบาเยิร์นมิวนิกของคุณโจนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะใครที่เพิ่งมาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ